คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญนะคะในวัยของผู้สูงอายุค่ะ ก็คือในเรื่องของการรักษากาย รักษาใจค่ะ และรักษาความสัมพันธ์นะคะ ให้ได้ดีค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่บุคคลก้าวสู่เข้าวัยของผู้สูงอายุนะคะ หลายๆครั้งเลยเนี่ยจะติดกับดักค่ะ ทางความคิดที่เรียกว่าวิธีคิดค่ะ พอเริ่มต้นที่รู้ว่าตัวเองจะขึ้นเลขหก จะขึ้นเลขเจ็ดแล้ว บางครั้งค่ะกับดักของวิธีคิดจะเป็นตัวที่เป็นตัวถ่วงค่ะ ศักยภาพที่มีอยู่ในตัวได้เลย เพราะบางคนพอบอกว่าจะก้าวสู่เลขหกแล้ว จะบอกอุ๊ยตายแล้ว ฉันแก่แล้วสิ โอ้ สงสัยจะหมดเวลาละ โอ้ เดี๋ยวต่อไปฉันต้องเป็นภาระของคนอื่นแน่เลย อุ๊ย อายุเท่านี้แล้วเนี่ย อีกไม่กี่ปีก็ตายแล้วสิ ถ้าพูดแบบนี้ค่ะ หรือว่าเริ่มต้นที่จะคิดแบบนี้แล้ว มันเป็นการบั่นทอนนะคะ ตัวของสุขภาพจิตเนี่ยเป็นสิ่งแรกเลย และพอสุขภาพจิตไม่ดีนะคะ หรือว่าเราเริ่มรู้สึกค่ะ ไม่มั่นคง หรือเริ่มมีสภาวะจิตใจที่มันเริ่มปรวนแปร ไม่มีรากฐานที่ดีแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่สุขภาพจิตของเราหรือว่าตัวของใจเราค่ะ สั่นคลอนแบบนี้แล้ว แน่นอนเลยนะคะว่าเรื่องของจิตนั้นกับเรื่องของกายเกี่ยวข้องกันค่ะ อาจจะสัมพันธ์ทางด้านร่างกายโดยไม่รู้ตัวค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะ ระหว่างที่มันเกิดความสัมพันธ์กันแบบนี้นะคะ มันก็จะเกิดความขัดแย้งค่ะ ก็คือตัวเองเนี่ยบอกว่า โอ้โห เดี๋ยวแก่ไปนะคะ แล้วก็ร่างกายจะต้องร่วงโรยลง ร่างกายจะต้องแย่ลง ในขณะเดียวกันนะ ช่วงที่ร่างกายอาจจะค่อยๆเสื่อมถอยลง เรียกว่าอาจจะไม่ได้เสื่อมถอยมาก แต่ต่างจากเดิมที่เคยทำอะไรได้ดี ก็จะรู้สึกขัดใจตัวเองค่ะ นั่นหมายความว่าเราจะเริ่มมีความขัดแย้งข้างในจิตใจของตัวเราด้วยนะคะ และการปรับตัวที่อยู่ด้านนอกด้วยเนี่ย แล้วก็มีความคิดว่าตอนนี้ฉันเป็นภาระของคนอื่นแล้วสิ เดี๋ยวต่อไปลูกหลานก็ไม่ดูแลแล้วสิ ก็คงไม่มีใครอยากสนใจคนแก่ๆอย่างฉันหรอก พอคิดแบบนี้นะคะ มันก็ยิ่งทำให้ตัวของจิตใจของเราบั่นทอนมากขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะ ณ ตอนนี้ถ้าท่านใดกำลังก้าวเข้าสู่วัยของผู้สูงอายุ นอกจากจะเตรียมพร้อมเรื่องของการออมเงิน เรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของวิถีชีวิตทางด้านกายภาพแล้วนะคะ วันนี้อยากจะชวนคุยค่ะ เกี่ยวกับการรักษาในเรื่องของรักษากาย รักษาใจ และก็รักษาเรื่องของความสัมพันธ์ของเรานะคะ เริ่มต้นที่การรักษาสุขภาพกายเลยนะคะ อย่างแรกที่สำคัญก็คือในเรื่องของอาหาร เรื่องของการออกกำลังกาย และก็เรื่องของอากาศค่ะ อาหารนะคะ ระวังเรื่องของการรับประทานให้มากขึ้น เพราะเราเริ่มรู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจะต้องเกิดขึ้น การใส่ใจเรื่องของอาหาร การใส่ใจเรื่องสุขภาพจำเป็นมากเลย ถ้าเราต้องการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพมากขึ้น เริ่มเรียนรู้ ซึ่งปัจจุบันนี้โอ้มีหลายๆเว็บไซต์เลยที่จะพูดถึงว่าอาหารใดที่เหมาะสมกับสุขภาพของเราในแต่ละวัยต่างๆนะคะ ถ้าเราได้เรียนรู้อาหารที่เหมาะกับเรากับโรคที่เรากำลังเป็นอยู่หรือเผชิญอยู่ หรืออาหารแบบใดที่สามารถที่จะป้องกันค่ะ การเสื่อมชราภาพไปได้เนี่ย ก็ให้เราดูแลในเรื่องของอาหารนั้นๆนะคะ อย่างที่สองเลยคือการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายก็คือการเคลื่อนไหวร่างกาย เมื่อร่างกายได้ขับเคลื่อนค่ะ เซลล์ก็จะเริ่มเกิดการตื่นตัวมีชีวิตชีวามากขึ้น สำคัญมากๆสำหรับคนที่เคยทำงานมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ใช้พลังงานของตัวเองในทุกๆวัน หลายๆครั้งเนี่ยพอเกษียณปุ๊บค่ะ เราก็นิ่งและไม่ทำอะไรเลยอยู่นิ่งๆอะค่ะ เพราะว่าของพลังงานที่เคยหมุนหมุนหมุนโดยตลอด แล้วอยู่ๆวันดีคืนดี เราก็หยุดเหมือนกับดับเครื่องไว้อย่างนั้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะทำให้ร่างกายเองปรับตัวไม่ทัน หลายๆคนเฉาเลยนะคะ จากการที่เคยเป็นคนทำงานเป็นมนุษย์ทำงานมาตลอด แล้วอยู่ๆวันหนึ่งไม่ทำอะไรเลย การทำอะไรอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ เรื่องของการทำสวนครัวนะคะ หรือการปลูกต้นไม้ การทำความสะอาดบ้านจัดบ้าน คือให้มีกิจกรรมที่จะต้องทำอะค่ะ แต่บางคนนั้นไม่ทำอะไรแล้วก็คืออาจจะนอนแล้วก็ดูโทรทัศน์อย่างเดียว ไม่ทำอะไรเลย เพราะรู้สึกว่าฉันเหนื่อยมามากแล้ว แบบนี้ค่ะ อาจจะทำให้ตัวของร่างกายของเรานั้นถดถอยไปเร็วมากขึ้น เพราะหัวสมองที่เคยคิดค่ะ ที่เคยใช้งาน เป็นลักษณะของหัวสมองที่เป็นเชิงรุก ณ วันนี้กลับไม่ใช้อะไรเลย เป็นเชิงรับ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่คิดอะไรเลยค่ะ โอกาสที่สมองมันขาดการลับนะคะ ให้คมเนี่ยมันน้อยลงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมันมีโอกาสเสี่ยงนะคะ ต่อภาวะค่ะ ของความจำของเราได้ เพราะว่าสมองนั้นขาดในเรื่องของการทำงาน เพราะฉะนั้นนะคะ ถึงแม้หลังจากเกษียณอายุไปแล้ว ยังต้องใช้สมองในด้านของการคิดอยู่ค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเอาเกมค่ะ มาเล่นก็ได้ อักษรไขว้ สุโดกุ หมากรุก หรือการคิดนะคะ การอ่านหนังสือพิมพ์ ถ้าท่านใดที่ยังไม่ถนัดในการใช้ตัวของเทคโนโลยีนะคะ iPad หรือว่ามือถืออ่าน อาจจะเอาหนังสือมาอ่าน หรืออาจจะได้ถกประเด็นต่างๆ เขียนเรื่องราวต่างๆ อะไรก็ตามที่ยังทำให้สมองนั้นใช้งานได้อยู่อะค่ะ ถ่ายทอด บางท่านเนี่ยมีการปรับตัวได้ดี ซึ่งตรงนี้จะเป็นกลุ่มของคนที่อยู่ในเมืองนะคะ ก็คือออกจากราชการละ ออกจากการเกษียณอายุจากการทำงานละ ปัจจุบันก็ยังมาเป็นที่ปรึกษาอยู่ การทำงานน้อยลง แต่ยังให้ประสบการณ์ชีวิตดีๆ กับคนรุ่นหลังได้ในมุมมองที่เป็นมุมมองต่างวัยอะค่ะ ที่จะเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มีโอกาสเอื้อให้ตัวเองได้ใช้สมองได้นะคะ ตรงนี้จำเป็นมากๆทั้งการออกกำลังกายด้านร่างกาย แล้วก็ออกกำลังกายสมองนะคะ อากาศค่ะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราได้รับอากาศที่ดีๆ ตรงนี้ก็จะทำให้ออกซิเจนค่ะเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็แน่นอนเลยเมื่อออกซิเจนนะคะ อากาศดีเข้าสู่ร่างกาย การทำงานทางด้านสมองเอ่ยจิตใจเอ่ยก็จะดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของอากาศค่ะ อาจจะได้ผ่านทางการออกกำลังกาย เพราะขณะที่เราออกกำลังกาย การเต้นของหัวใจนะคะ หรือว่าการหายใจของเราเนี่ยจะมีอัตราเร่งของการหายใจที่มากขึ้น โอกาสของการเปลี่ยนถ่ายผ่านของอากาศดีอากาศเสียเนี่ยก็จะมีด้วย นอกจากนั้นแล้วนะคะ ผู้สูงอายุหลายท่านจะเน้นเรื่องของการทำสมาธิหรือการนั่งสมาธิ ระหว่างการนั่งสมาธิค่ะ มีการปรับเปลี่ยนตัวของคลื่นสมอง ตัวของอากาศที่ดีที่เราหายใจได้เต็มแน่นลึกมากขึ้น แม้อยู่ในสถานที่เดิมนะคะ บางคนบอกว่าไม่มีโอกาสได้ออกไปข้างนอก อยู่ในบ้านเนี่ย อากาศมันก็เหมือนเดิม แต่เราสามารถใช้อากาศที่เหมือนเดิมที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยค่ะ แต่ให้อากาศนั้นเข้าในร่างกายแล้วค่ะ ได้อย่างเต็มที่เต็มอิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่ได้นั่งสมาธินะคะ หรือว่าคนที่ได้มีโอกาสฝึกค่ะ ของการอยู่กับลมหายใจค่ะ ที่ลึกหายใจเข้าได้ยาวนานแน่นลึกมากขึ้น ก็ทำให้ร่างกายของเรานะคะ เกิดความสมดุลมากขึ้น เราสามารถที่จะรักษาฐานที่เรียกว่าฐานด้านอารมณ์ของเราได้ดีขึ้นด้วย อันนี้คือในด้านของสุขภาพกาย ต่อมานะคะในเรื่องของการรักใจของเราค่ะ สิ่งสำคัญเลยคือการเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ การเห็นคุณค่าในตัวเองของผู้สูงอายุเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะคะว่ากับดักหลายๆครั้งเลยเนี่ยก็คือกับดักแรกคือการลดทอนคุณค่าในตัวเองค่ะ ตั้งแต่วิธีคิดที่เราลดทอนว่ามันหมดเวลาแล้วเนาะอีกไม่กี่ปีก็ตายแล้วเราคงเป็นภาระเราคงทำอะไรไม่ได้ อันนี้จะเป็นการลดทอนคุณค่าตัวเองจากตัวเราตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ เพราะเราไปคิดแทนนะคะคนอื่นเราไปคิดแทนสิ่งที่จะเกิดขึ้นขึ้นมา ถ้าอย่างนั้นแล้วการเห็นคุณค่าในตัวเองเราสามารถทำได้อย่างไรบ้างนะคะหนึ่งเลยค่ะ แม้ว่าจะเป็นวัยผู้สูงอายุค่ะ ลองทบทวนตัวเอง เพราะว่าคนทุกคนไม่ว่าวัยไหนก็ตามค่ะ เราจะมีความสามารถที่เรียกว่าเป็นเรื่องของ competence นะคะ ว่าเราสามารถทำอะไรได้อยู่ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ประสบการณ์ความชำนาญต่างๆ ทั้งเรื่องตั้งแต่นะคะ การสะสมมาตั้งแต่ในช่วงที่เราได้ทำงานมานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความสามารถพิเศษอื่นๆที่เราทำได้ บางคนอาจจะมีความสามารถด้านการทำอาหารนะคะ ด้านไหนด้านการพูดค่ะ บางคนอาจจะมีความสามารถนะคะ ของในเรื่องของการร้องเพลง ความสามารถเรื่องของการคิดเลข ความสามารถในเรื่องของภาษาค่ะ ให้เราพยายามที่จะทบทวนนะคะ ถึงความสามารถที่เรามี แล้วลองดูว่าความสามารถที่มีอยู่ตรงนี้ค่ะ สามารถจะทำอะไรได้บ้าง เมื่อเรารู้ว่าเรามีความสามารถทำอะไรได้บ้าง ลองปรับตัวความสามารถนี้ค่ะ สร้างขึ้นมาเป็นกิจกรรมค่ะ เป็นกิจกรรมเล็กๆ ที่ทำให้เรารู้สึกเพลิน ให้เรารู้สึกมีความสุข เพราะฉะนั้นเมื่อเราเพลินมีความสุข แล้วมันได้ผลผลิตจากความสามารถที่เราทำ มันเสมือนหนึ่งค่ะ กับเวลาเราทำงานแล้วเราได้ชิ้นงานนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นว่าเราทำอะไรได้ หลายๆคนอาจจะปฏิวัติตัวเองนะคะ ไม่เคยเย็บผ้ามานานละ ลองดูเลยค่ะ ตัดเย็บเสื้อผ้า บางคนอาจจะนะคะ ไปดูในเรื่องของเครื่องเสียง ไปดูในเรื่องของอุปกรณ์นะคะ ได้ปรับแต่งสิ่งต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องของการแต่งบ้าน การจัดบ้านอะไรแบบเล็กๆนะคะ หรือการวาดภาพวาดรูปต่างๆ หรืออาจจะไปเรียนเพิ่มเติม หลังเกษียณแล้วอะไรที่ไม่เคยเรียนค่ะ ได้ไปเรียนเพิ่มเติม ปัจจุบันนี้การเรียนรู้แทบจะเรียกว่าไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ ถ้าในกรณีของคนที่บอกว่าฉันไม่อยากจะเสียค่าใช้จ่ายนะคะ โดยไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นสื่อนะคะทางโซเชียลมีเดียค่ะ มีการเรียนที่เยอะมากเลย เอาความสามารถตรงนี้เพิ่มมากขึ้นจากสิ่งที่ในช่วงเวลาในอดีตเราอาจจะไม่รู้ในเรื่องใดมาก่อน และเราได้เรียนรู้เรื่องใหม่ค่ะ แล้วก็ทำให้เรามีความสามารถทำอะไรทำกิจกรรมได้เพิ่มขึ้น อย่างที่สองค่ะ การเห็นคุณค่าเกิดจากการที่รู้สึกว่ามีความสำคัญค่ะ การสร้างให้ตัวเองมีความสำคัญในครอบครัวนะคะ มันไม่ใช่การที่จะต้องพยายามทำให้ตัวเองต้องมีอำนาจ แต่อำนาจนั้นจะได้จากการที่เราทำตนเองให้เกิดเป็นความสำคัญ โดยนะคะ กลายเป็นผู้ให้อะค่ะที่ดีค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นผู้ให้ แล้วให้ตรงกับผู้รับต้องการ เช่น เราอยู่กับหลานค่ะ อาจจะเป็นคุณย่าคุณยาย คุณปู่ คุณตานะคะ ที่ดูแลหลานอย่างดี ที่สอนหลาน หลานก็จะมีความรู้สึกดีกับตัวเราจะคิดถึงคุณย่าคุณปู่ คุณตาคุณยายอยู่ตลอดเลย เพราะฉะนั้นอาจจะมีการเรียกชื่อเราคุณย่าคะ คุณตาคะ ไปด้วยกันไหมคะ แค่นี้ค่ะ ก็จะเป็นความสำคัญที่เกิดขึ้นแล้ว และเราก็จะรู้สึกว่าเรามี power ด้วยนะคะ คือมีอำนาจค่ะ อำนาจในที่นี้ไม่ใช่อำนาจของการสั่งการ แต่เรารู้สึกว่าหลานเขาให้ความเคารพเขาเชื่อฟังเรา คนที่มี power ก็รู้สึกว่ามีใครสักคนนะคะ ที่เรานั้นสามารถที่จะดูแล มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการควบคุมของการใช้อำนาจ หรือการสั่งการ แต่เรายังรู้สึกว่าเราสามารถทำนะคะ หรือว่าดูแลควบคุมเรื่องราวต่างๆได้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้ครอบครัวหรือให้คนรอบข้าง หรือสิ่งแวดล้อมค่ะ ว่าเรายังมีความสำคัญอยู่ ตรงนี้ก็จะสร้างให้เรายังมีคุณค่าในตัวเองอยู่ได้ และสำคัญที่สุดคือมองตัวเองนะคะว่าเราสามารถสร้างให้ตัวเองนั้นมีความสำคัญ แล้วก็เป็นที่รักของคนอื่นได้ค่ะ ความสำคัญตรงนี้ก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ วันนี้ถ้าเราจะทำให้ตนเองเป็นที่รัก การเป็นที่รักของคนอื่น จะทำได้ยังไงบ้าง หลายๆครั้งนะคะ เราจะเห็นเลยว่าผู้สูงอายุอาจจะมีการใช้เวลาว่างค่ะ ทำขนมค่ะ หรือการทำกับข้าว หรือการทำศิลปะต่างๆค่ะ ขึ้นมามันก็จะเป็นข้อที่เกี่ยวเนื่องกันจากการที่เรานำความสามารถของเราสร้างเป็นผลงานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผลงานของเราเป็นที่ยอมรับ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอำนาจ เรายังมีคุณค่า เรายังมีความสำคัญในที่ที่นั้นอยู่ได้ และข้อที่สี่นะคะ คือให้หมั่น ที่จะรู้สึกค่ะ พึงพอใจในชีวิตที่เป็นอยู่ รู้สึกยอมรับ เกิดการยอมรับกับสภาพค่ะ กับช่วงวัยที่เราเป็นค่ะ ความพึงพอใจในชีวิตในแต่ละช่วงนะคะ แล้วก็การยอมรับความเปลี่ยนแปลง มองความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วใช้การเปลี่ยนแปลงณช่วงวัยนั้นค่ะ สร้างคุณความดีต่างๆนะคะ มันเป็นช่วงวัยของการตักตวง เป็นช่วงวัยของการให้ ตักตวงอะไรก็คือตักตวงความสุข ให้อะไรนะคะ ก็คือให้ประสบการณ์ ให้ความคิด ให้ความรู้ ให้การเอื้ออาทร ให้เมตตาค่ะ กับคนอื่นๆมากขึ้น คนรอบข้างมากขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นการสะสมคุณความดีนะคะ ให้เกิดขึ้น และสุดท้ายก็จะทำให้เรานั้นเกิดคุณค่าในตัวเอง และเป็นผู้สูงอายุที่มีความสุขมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการรักอีกอย่างหนึ่งก็คือการรักในเรื่องของสังคมรักษาความสัมพันธ์นะคะ รักสังคมก็คือให้เวลาตัวเองได้มีโอกาสสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน โอกาสที่เราไม่ได้เจอเจอเพื่อนที่สมัยวัยเรียนนานแล้ว อาจจะติดต่อกันใช้ทางโซเชียลมีเดียนะคะ มือถือเห็นหน้ากันคุยกัน หรือถ้าในยามที่ประเทศกลับมาเป็นปกติแล้ว อาจจะมีการเจอเจอกันบ้างนะคะ เยี่ยมเยียนกันบ้าง ทักทายกันบ้าง อันนี้ก็จะทำให้ตัวเราเองนั้น รู้สึกว่าเราได้ย้อนวัย ได้ทบทวน ได้มีเรื่องราวดีๆค่ะ ผ่านเข้ามาในชีวิต สิ่งเหล่านี้ค่ะ จะทำให้การยืดอายุของเรานะคะ ที่เราจะอยู่ในช่วงของการเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพเนี่ยอยู่ได้ยาวนานมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การรักษาตัวเองค่ะ ทางด้านกายใจและความสัมพันธ์นั้น เป็นเรื่องที่เราจะต้อง กระทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่เราจะสร้างตัวเองให้เป็นผู้สูงอายุค่ะ ที่มีคุณภาพและให้การดำเนินชีวิตนะคะ ในช่วงบั้นปลายของเราค่ะ เต็มไปด้วยความสุขมากขึ้นนะคะ ใน อี พี หน้าค่ะ จะมาเรียนรู้กันนะคะว่า แล้วในกรณีที่เราจะต้องอยู่กับผู้สูงอายุค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเผชิญและสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจนั้น มีอย่างไรกันบ้างนะคะ ติดตามกันได้ใน อี พี หน้าค่ะ สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ